ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสบายดีกันอยู่หรือเปล่าครับทุกคนในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูวิธีที่ดีที่สุดในการเล่นอีเวนต์ใหม่ที่มีชื่อว่า Fall Market ตอนนี้นะครับทุกคนจะต้องทำยังไงบ้างก่อนไปรับชม ผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะ สองหมื่นห้าพัน sub แล้วนะครับเย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงสุดเทพและผลไม้ต่างๆใน Grow a Garden และยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox รับ gift game pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ Nemo Shop เลยครับ UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก เอ เอฟ เค แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ เอ็ม วี ไอ พี จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง สาม เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ โอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มดูวิธีการเล่นอีเวนต์นี้ให้ดีที่สุดนะครับทุกคนอย่างแรกเลยเราต้องมาดูกันก่อนนะครับทุกคนว่าอีเวนต์นี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งต้นไม้ใหญ่ตรงนี้จะเหมือนกับเจ้าแจ็คเลยนะครับทุกคนถ้าใครจำกันได้ในอีเวนต์ปีนต้นถั่วนะครับจะมีแจ็คยืนขอแบบว่ายืนถามหาผลไม้ที่เป็นหมวดหมู่นะครับทุกคนอันนี้ก็เหมือนกันจะยืนถามหาผลไม้ที่เป็นหมวดหมู่นั้นๆนะครับทุกคนอย่างเช่น ถ้าถามหาผลไม้ที่เป็น tropical เราก็ต้องเอาผลไม้ที่อยู่ในหมวดหมู่ tropical มาให้นั่นเองนะครับทุกคนให้จนเต็ม ห้าร้อย นะครับทุกคนแล้วก็จะได้ในส่วนของตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับทุกคนเป็นเลขขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนป้ายตรงนี้จะเป็นเหมือนเลเวลนะครับทุกคนเป็นเลเวลของเราทำให้เราซื้อของได้สูงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนอ่าหลังจากต้นไม้แล้วก็จะมีร้านค้ามากมายเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนจะมีร้านค้าอยู่ทั้งหมด สี่ ร้านนั่นเองนะครับประกอบไปด้วย Fall Festival Pet นะครับทุกคนแล้วก็จะมีในส่วนของ Fall Festival Gear Fall Festival Cosmetic แล้วก็ Fall Festival Seed นั่นเองนะครับทุกคนหรือพูดง่ายๆว่ามันก็คือร้านขายของทั้ง สี่ ชนิดนั่นเองนะครับทุกคนประกอบไปด้วยสัตว์เลี้ยงเกียร์แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Cosmetic แล้วก็ตามด้วยพืชนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าเขาขายอะไรบ้างนะครับทุกคนแล้วก็ในนี้เนี่ยก็จะบอกว่าเราต้องมีเลเวลเท่าไหร่ถึงจะซื้อได้นะครับทุกคนอย่างตัวที่ดีที่สุดในนี้ที่เป็นระดับ ดี วาย ที่เป็น Space หรือว่าเป็นกระรอกอวกาศนะครับทุกคนต้องใช้เลเวลถึง สิบเจ็ด นะครับทุกคนหรือว่าการเติมในส่วนของต้นไม้ให้เต็มทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งนั่นเองนะทุกคนตอนนี้ผมเติมไปแค่ หก ก็ใกล้จะปลดล็อกเจ้ากระรอกสีแดงแล้วนะครับทุกคนอีกนิดหนึ่งนะครับโอเคอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าในร้านค้าตอนนี้มันจะเป็นศูนย์สต็อกหมดเลยนะครับทุกคนจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เพราะว่ามันไม่มีขายนะครับทุกคนคือทุกคนจะต้องทำอีเวนต์ในส่วนของตรงนี้ให้เสร็จนะครับทุกคนก็คือการเอาผลไม้ในหมวดหมู่นั้นๆ มาให้เจ้าต้นไม้นั่นเองนะครับหลังจากเต็มน้องจะมี cooldown ประมาณ ห้า นาทีนะครับทุกคนให้เราได้เลือกซื้อของตามร้านค้านั่นเองนะครับแล้วก็อีเวนต์นี้จะไม่มีการใช้ในส่วนของเงิน shackle ในการรีนะครับทุกคนไม่สามารถรีได้นะครับแต่ว่าทุกครั้งที่เราใส่เต็มเนี่ยมันก็จะร้านค้ามันจะรีเองอัตโนมัติเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันก็เขียนอยู่เนี่ยถ้าเกิดเกิดแบบว่าเขาเรียกนะฤดูใบไม้ผลิเมื่อไหร่เนี่ยมันจะรีเลยนะครับทุกคนถ้าฤดูใบไม้ผลิก็คือการที่เรา เติมให้ต้นไม้เต็มแล้วมันก็จะเกิดฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับทุกคนในนี้ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นเกียร์นะครับทุกคนก็จะเป็นพวก Firefly Jar นะครับทุกคนแล้วก็พวก Sky Lantern นะพวกนี้ก็จะผมมองว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ผมชอบไอ้เครื่องนี้มากเลยนะมันคือเครื่องเป่าใบไม้นะครับทุกคนถ้าหากเราหันหลังไปทางไหนเนี่ยตัวเราจะปลิวไปทางนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เดินทางไวมากๆเลยนะครับตรงนี้ที่เหลือก็จะเป็นพวก Maple Sprinkler นะครับพวกนี้ก็ถ้าใครอยากได้อะไรก็สามารถมาสะสมได้นะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็นร้าน seed นั่นเองนะครับทุกคนส่วน seed ที่ดีที่สุดตรงนี้ก็คือในส่วนของ Maple Resin นะครับทุกคนหรือว่าเป็นต้นเมเปิลที่เคลือบเรซินนั่นเองนะครับทุกคนผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับมันเขียนว่า Maple Resin นะครับที่สำคัญตรงนี้เป็นระดับ Transcendent ด้วยนะครับทุกคนคือพืชระดับ Transcendent เนี่ยมีน้อยมากนะครับทุกคนแทบจะนับจำนวนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นอะไรที่ไม่ควรพลาดอย่างมากเลยนะครับทุกคนเผลอๆอาจจะแพงกว่าในส่วนของ Bone Blossom ที่เป็น Transcendent ด้วยกันด้วยนะครับทุกคนเพราะว่ามันมาใหม่นะครับอย่างที่รู้กันเลยว่าของที่มาใหม่เนี่ยมักจะแพงกว่าของเก่าๆนั่นเองนะครับทุกคนต่อมานะครับทุกคนเป็นในส่วนของร้านสุดท้ายที่เป็นร้าน cosmetic นะครับทุกคนก็จะมีในส่วนของพวกอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีอุโมงค์ด้วยนะตรงนี้ก็ถ้าใครอยากได้อะไรก็สามารถมาสะสมไว้ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Maple Flag แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Flying Cage นะครับทุกคนหรือว่าเป็นพวกแบบประมาณแบบว่าผมมีลูกโป่งอยู่อันหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดน้องจะเป็นลูกโป่งแบบอย่างนี้นะทุกคนแต่ว่าอันนั้นจะเป็นในส่วนของของตกแต่งนั่นเองนะทุกคนอ่านี่เจ้า Maple Leaf เนี่ยตรงนี้จะเป็นลูกโป่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมลองเอาออกมาให้ดูนะครับคือตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรนะอ๋อแต่พอพอแบบว่าผมได้ลองเอามาใช้จริงๆมันคือคล้ายๆว่าวนะครับทุกคนแบบว่าเป็นเหมือนลูกโป่งนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะความสามารถของมันนะครับอ่ะไปต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีที่ไวที่สุดในการเล่นอีเวนต์นี้กันนะครับทุกคนอย่างที่รู้เลยว่ามันค่อนข้างจะงงๆนิดนึงนะครับทุกคนสำหรับใครที่ไปดูในวิกิแล้วออกจะงงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีของผมกันนะครับทุกคนไปโอเคก่อนที่จะไปดูวิธีของผมกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูในวิกิกันนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่ามันจะมีหลายอย่างนะครับ berry flower fruit leaf sweet tropical แล้วก็ vegetable แล้วก็มีพวก pickle แล้วก็มี woody นะครับทุกคนพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับทุกคนแถมแต่ละมาเอ้ยผลไม้แต่ละคลาสหรือว่าแต่ละหมวดหมู่เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแยะงงไปหมดเลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในสวนของผมกันบ้างนะครับทุกคนสวนของผมเนี่ยก็จะปลูกประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอย่างนี้เลยมีไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคนซึ่งวิธีของผมเนี่ยจะใช้พืชไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคนแต่ว่าสามารถทำได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะผมก็จะปลูกเป็นในส่วนของมะเขือเทศ corn แล้วก็มีแอปเปิลนะครับทุกคนสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อ่ะแน่นอนขาดไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีในส่วนของ daffodil กับ orange tulip นั่นเองนะครับที่เพิ่มขึ้นมาจากอีเวนต์แจ็คที่ผมปลูกปกตินะครับทุกคนอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นเอ่อมะพร้าวนะครับทุกคนนี่นะมะพร้าวอย่างนี้นะครับผมก็จะปลูกติดๆกันแบบกองรวมกันไปเลยนะครับทุกคนเพื่อประหยัดพื้นที่แล้วก็เก็บเกี่ยวทีนึงได้เยอะๆนะครับทุกคนส่วนที่เหลือตรงนี้ผมยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้ reclaimer เก็บไว้นะครับเพราะว่า reclaimer ผมหมดนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็คือชาร์ตที่ผมได้ทำไว้นั่นเองนะทุกคนโดยเราจะปลูกผลไม้หรือว่าพืชเนี่ยแค่ สิบสอง ชนิดเท่านั้นนะทุกคนจริงๆมันจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ชนิดนะครับทุกคนเอ้ยจริงๆมันจะอยู่ประมาณ สิบ ชนิดนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่าเผื่อบางคนอยากจะทำให้ครบทุกอันนะครับถ้าทุกคนดูตารางชาร์ตสีเขียวดีๆนะครับสีเขียวก็คือผลไม้ที่สามารถใส่ได้นะครับก็คือมันจะมีครบทุกชาร์ตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น berry flower fruit leafy sweet tropical หรือว่า vegetable พวกนี้สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับทุกคนเห็นไหมผมก็คือทำไว้ครอบคลุมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของสตรอเบอรี่กันบ้างนะครับทุกคนสตรอเบอรี่เนี่ยจะสามารถใส่ได้ในส่วนของ berry fruit leafy sweet นะครับทุกคนบลูเบอรี่ก็เหมือนกันจะใส่ได้เหมือนกับสตรอเบอรี่เลยนะครับก็คือ berry fruit leafy แล้วก็ sweet นั่นเองนะครับทุกคนส่วนทิวลิปจะสามารถใส่ได้ในส่วนของ flower นั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าถ้าใครไม่อยากจะใส่ในส่วนของทิวลิปเนี่ยแล้วใครมี Serenity เนี่ยก็สามารถใช้ Serenity แทนได้นะครับทุกคนตรงนั้นจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแต่อันนี้ผมจะเผื่อไว้สำหรับคนที่ไม่มีละกันนะครับก็เลยจะใช้เป็นดอกทิวลิปแทนนะครับทุกคน daffodil ก็เหมือนกันนะครับ daffodil ก็คือเผื่อไว้สำหรับคนที่ไม่มีนะครับทุกคนตรงนี้ก็จะใช้ได้ในส่วนของ flower นั่นเองนะครับสองอันนี้เพราะว่าผมกลัวว่าปลูกอันเดียวมันจะไม่พอนะครับเพราะว่าพืชพวกนี้มันจะเป็นพืชที่เก็บครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเก็บไปแล้วก็ต้องมาปลูกคืนนะครับแต่ผมแน่ใจว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะมีในส่วนของทิวลิปกับ daffodil เยอะอยู่แล้วแน่นอนนะครับทุกคนในส่วนต่อไปเป็น tomato นะครับทุกคนพี่ใหญ่หรือว่าตัวเต็งทุกครั้งเลยนะครับทุกคนในการทำอีเวนต์จะต้องมีมะเขือเทศอย่างแน่นอนนะครับทุกคนอ่ะมะเขือเทศก็จะคุมในส่วนของ fruit leafy นะครับทุกคน vegetable สาม อันนะครับส่วนต่อไปจะเป็นแอปเปิลนะครับทุกคนตรงนี้ก็ค่อนข้างใช้บ่อยเหมือนกันนะครับก็จะคุมในส่วนของ fruit leafy แล้วก็ woody นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับก็จะเป็น coconut ก็จะคุมในส่วนของ fruit leafy แล้วก็มี tropic นะครับทุกคนหรือว่า tropical นะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือ woody นั่นเองนะครับอันนี้จะคุมสี่อันเลยนะทุกคนต่อไปก็เป็นในส่วนของ corn นั่นเองนะทุกคนแน่นอนว่าถ้ามี tomato ก็ต้องมีมะเขือเทศเอ้ยถ้ามีมะเขือเทศก็ต้องมีข้าวโพดนะทุกคนข้าวโพดก็จะคุมในส่วนของ vegetable กับ stocky นะครับทุกคนอันนี้นะก็จะคุมในส่วนของ stocky ที่ยังไม่มีใครคุมนะครับตรงนี้เจ้า corn หรือว่าเจ้าข้าวโพดเนี่ยก็จะมาคุมในส่วนนี้เองนะทุกคนส่วนต่อไปจะเป็น Growth Thorn กับ Light Shoot นะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกเลยว่าทุกคนไม่ต้องปลูกก็ได้นะครับในส่วนของ Growth Thorn กับ Light Shoot นะครับแต่ว่าที่ผมปลูกไว้เนี่ยเพราะอยากให้มันกินในส่วนของ piggy นะครับทุกคนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากเราไม่ปลูกอ่ะ piggy มาเราก็ไม่ต้องให้ก็ได้นะครับทุกคนเราก็ปล่อยในส่วนของ piggy ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะครับแต่ว่า piggy เนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่นะครับทุกคนถ้าใครอยากปลูกก็ได้นะครับหรือใครไม่อยากปลูกก็ได้นะตรงนี้ Light Shoot ก็เหมือนกันนะครับทุกคนจะได้ในส่วนของ stocky นะครับซึ่ง stocky เนี่ยเราก็มีในส่วนของ corn หรือว่า beanstalk อยู่แล้วนะครับทุกคนก็จะปลูกหรือไม่ปลูกก็ได้นะครับและอย่างสุดท้ายของเราก็คือ beanstalk นั่นเองนะครับจะคุมในส่วนของ leafy veggies แล้วก็เป็นในส่วนของ stocky อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับทุกคนตรงนี้ทุกคนสามารถแคปไว้ดูได้เลยนะครับแคปแล้วก็เอาไว้เปิดดูได้เลยนะครับพวกนี้จะเป็นอะไรที่ easy เท่าที่ผมลองมาตรงนี้จะเป็นอะไรที่ easy ที่สุดแล้วนะครับทุกคนถ้าแคปเก็บไว้ดูเนี่ยผมมองว่าสบายมากเลยจะได้ไม่ต้องแบบว่ามาย้อนดูคลิปบ่อยๆนะครับทุกคนโอเคหลังจากดูหมวดหมู่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของทางสวนผมบ้างนะครับจริงๆผมไม่แนะนำให้ปลูกห่างกันอย่างนี้นะครับทุกคนซึ่งมันจะเป็นอะไรที่กินพื้นที่ มากๆเลยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ผมรอในส่วนของ Reclaimer เพื่อมาถอนแล้วก็ปลูกรวมๆกันอยู่นะครับให้เราปลูกรวมๆๆๆๆๆๆติดๆกันไปเลยนะครับทุกคนถ้าใครจำอีเวนต์ในส่วนของ Summer Harvest ได้นะครับให้ปลูกแบบนั้นเลยนะทุกคนปลูกแบบติดๆๆๆๆกันไปเลยนะครับประหยัดพื้นที่แล้วก็เก็บได้รวดเร็วกว่าด้วยนะครับทุกคน corn ก็เหมือนกันนะครับผมแนะนำให้ปลูกติดๆกันซึ่งนั่นรวมไปถึงเจ้าแอปเปิลด้วยนะครับจริงๆแอปเปิลมันสามารถปลูกแบบว่าเป็นกองเดียวได้เลยนะครับทุกคนแต่อันนี้เหมือนแบบผมปลูกแบบติดเจ้าระเบียบเกินนะทุกคนผมปลูกชั้นละสามเห็นไหมทุกคนตรงนั้นสามตรงนี้สามตรงนี้สามผมปลูกแบบว่าแถวละสามนะแต่เดี๋ยวผมก็จะถอนออกแล้วก็เดี๋ยวปลูกเป็นรวมๆนะทุกคนส่วนสตรอเบอรี่กับไอ้บลูเบอรี่เนี่ยผมก็ปลูกแบบว่าติดกันไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็เหมือนกับในส่วนของเจ้าเอ่อมะพร้าวเหมือนกันนะทุกคนเห็นไหมมะพร้าวนี่คือผมปลูกแบบรวมที่เดียวกันเลยนะครับทุกคนเวลาเก็บมันจะง่ายมากๆเลยนะครับคือผมปีนไปข้างบนแล้วก็กด E ค้างได้เลยนะครับตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากผมแนะนำให้ปลูกเหมือนกับมะพร้าวของผมเลยนะครับทุกคนประหยัดพื้นที่แล้วก็เก็บได้รวดเร็วนะครับทุกคนส่วนอันนี้ถ้าเราปลูกห่างแบบผมเนี่ยมันนอกจากจะไม่ประหยัดพื้นที่แล้วมันก็ยังปลูกได้มันยังเก็บเกี่ยวได้ช้ามากด้วยนะครับทุกคนตรงนี้นะถ้าใครยังไม่ได้ปลูกเนี่ยก็แนะนำว่าให้ปลูกกองกองกันไปเลยนะครับอามาเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับทุกคนว่ามันไวขนาดไหนนะครับมาตอนนี้เป็นพืชในส่วนของเบอร์รี่อยู่นะครับทุกคนนี่ผมก็เดินลงไปแล้วก็เก็บได้เลยนะครับทุกคนก็ทำการกด E ค้างเพื่อเก็บทุกอันไปได้เลยนะครับแล้วก็ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งว่าสัตว์เลี้ยงที่แนะนำที่ให้ใช้จริงๆนะครับทุกคนจะเป็นในส่วนของมดนั่นเองนะครับทุกคนมดตัวพวกนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Giant Ant หรือ Red Giant Ant นะครับทุกคนซึ่งเจ้ามดเนี่ยทุกคนก็จะอยู่ในไข่ Bug Egg นะครับทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ร้าน seed เอ้ยร้านไข่เลยนะครับทุกคนที่จะอยู่ข้างๆร้านเกียร์นะครับจะขายอยู่ที่ราคา ห้าสิบ ล้าน shackle นั่นเองนะครับทุกคนจะใช้เวลาฟักอยู่ประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับซึ่งเราจะมีโอกาสฟักได้ในส่วนของเจ้ามดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทุกคนโดยความสามารถของเจ้ามดเนี่ยก็คือมันจะ dupe ผลไม้ประเภท candy แล้วเอ้ยมันจะ dupe ผลไม้ประเภทเขตร้อนนะครับทุกคนจะมีโอกาสอยู่นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับนี่นะมันจะมีโอกาสอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนที่จะ dupe ผลไม้นะครับแล้วก็จะได้เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนถ้าผลไม้นั้นเป็นประเภท candy นั่นเองนะครับซึ่งเจ้ามดเนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ผลไม้ที่เราปลูกทั้งหมดมันสามารถ dupe ได้โดยเจ้ามดอยู่แล้วนะครับทุกคนอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อผมก็จะลองเก็บไปเลยนะครับทุกคนนี่นะมันก็จะมีการขึ้น dupe ของมดขึ้นเรื่อยๆอยู่อย่างนี้นะครับทุกคนเห็นไหม lucky dupe นะครับอ่ะไปมันจะทำให้ผลไม้เราเนี่ยเต็มไวนะครับทุกคนนอกจากจะเต็มไวแล้วเนี่ยยังเก็บไม่เยอะด้วยนะครับทุกคนถ้ามัน dupe บ่อยเนี่ยอย่างเช่นกระเป๋าเราเต็มสองร้อยนะครับทุกคนถ้ามัน dupe สักร้อยหนึ่งแล้วเราเก็บสักร้อยหนึ่งนี่ก็คือแบบว่าแป๊บเดียวเลยนะครับทุกคนจากนั้นเราก็เอามาให้ให้หมดเลยนะครับเห็นไหมมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะปุ๊บถ้ามันเต็มห้า ร้อย มันก็จะเกิดฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอเก็บต่ออีกนิดนึงก่อนนะครับทุกคนเห็นปะระหว่างที่ผมเก็บไปเนี่ยเจ้ามดมันก็จะทำ passive ของมันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเห็นไหมผมก็จะเก็บอย่างนี้นะครับทุกคนไปจนเต็มกระเป๋าเลยนะครับเห็นไหมยิ่งใครปลูกเยอะๆเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับทุกคนมันจะยิ่งเก็บได้ง่ายขึ้นนะครับก็เก็บไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยอ่ะกระเป๋าเต็มแล้วนะครับทุกคนก็คือผลไม้ที่อยู่ในสวนของเราทั้งหมดเนี่ยสามารถ dupe ได้โดยเจ้ามดทั้งหมดเลยนะครับทุกคนถ้าใครมีมดเยอะๆก็แนะนำว่าใส่ไปให้เยอะที่สุดเท่าที่ตัวเองมีเลยนะครับทุกคนหรือว่าถ้าใครมีแปดตัวเนี่ยก็ใส่ไปแปดตัวเลยก็ได้นะครับทุกคนจะได้ลดทรัพยากรที่เราเก็บเกี่ยวนั่นเองนะครับทุกคนอ่าทุกคนเห็นไหมตอนนี้มันจะมีเวลา cooldown อยู่ประมาณห้านาทีนะครับทุกคนก็คือระยะเวลาในการที่เกิดฤดูใบไม้ร่วงจะมีทั้งหมดห้านาทีนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่ฤดูใบไม้ร่วงเสร็จแล้วทำยังไงเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับทุกคนแค่เข้าไปที่ร้านค้าแล้วก็ซื้อในส่วนของสต็อกที่มันรีให้นั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมตอนแรกมันไม่มีพวกไข่อย่างนี้ขายนะครับมันจะขึ้น no stock นะครับพอเราทำในส่วนของฤดูใบไม้ร่วงสำเร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นร้านค้าเลยนะครับเราก็หาสามารถหาซื้อได้นะครับทุกคนแล้วก็อย่างที่ผมบอกเลยว่ามันไม่สามารถจะ restock ได้นั่นเองนะครับตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่ามีอะไรอีกบ้างนะตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะซื้อไว้ทำไมนะทุกคนแต่ก็ซื้อซื้อไว้ก่อนนะผมรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับทุกคนพวกนี้นะมีอันเนี้ยดีอยู่นะครับที่ทำให้สัตว์เลี้ยงได้ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับเป็นในส่วนของ Maple Syrup นะครับทุกคนนะเดี๋ยวขอดูร้าน cosmetic นิดนึงพวกนี้ผมจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะทุกคนผมก็ซื้อซื้อไว้ก่อนนะทุกคนเน้นสะสมนะครับอ่ะแต่ว่าร้านค้า seed เนี่ยผมค่อนข้างจะใช้บ่อยนะทุกคนสะสมไว้ด้วยนะอีกอย่างหนึ่งเพียงเท่านี้ก็จะหมดแล้วนะครับทุกคนจากนั้นเราก็รอให้เวลาหมดแล้วก็ทำแบบเดิมนะทุกคนก็คือกลับไปเก็บที่สวนแล้วก็มาให้ใหม่นั่นเองนะครับหลังจากที่เราให้ใหม่เสร็จแล้วเราก็ซื้อเลยนะครับทุกคนตรงนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากยิ่งเราทำฤดูใบไม้ร่วงสำเร็จบ่อยๆเนี่ยก็จะยิ่งซื้อของได้บ่อยยิ่งขึ้นนะครับทุกคนตรงนี้ก็สำหรับคลิปวันนี้ของผมก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับทุกคนโดยชาร์ตที่ผมให้ทุกคนไปเนี่ยทุกคนสามารถนำไปปรับเปลี่ยนหรือว่านำไปปรับแต่งได้ตามทรัพยากรหรือตามที่ทุกคนชอบเลยนะครับบางคนอาจจะไปปรับแต่งได้ดีกว่านี้อีกก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย